ยุนทำอะไรลูก หืม ยุนไม่ออกมาเหรอคะ มามิจะไปทำงานแล้วนะลูก มามิไปทำงานได้ไหม หืม มามิไปทำงานได้ไหม มามิไปทำงานแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวมามิมานะลูกนะ แป๊บเดียวลูก ลิงน้อยของแม่ หืม แป๊บเดียว เดี๋ยวแม่กลับมานะ ยืนรอแม่นะ ยืนรอแม่ตรงนี้นะ มันไม่ร้อนเหรอลูกในตู้ ออกมานอนข้างนอกไหม หืม เดี๋ยวป๊าป๊าก็กลับมา ป๊าป๊าไปส่งพี่ Fasai เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมานะ เดี๋ยวป๊าป๊ามาเล่นกับยุนนะ นะลูกนะ มามิไปทำงานแป๊บเดียวนะ ได้ไหม มามิไปทำงานแป๊บเดียวได้ไหมคะ หืม เดี๋ยวมานะ ไปทำงานแป๊บเดียว พรุ่งนี้ใครจะนั่งรถกลับสกล ใครจะนั่งรถยาวๆกลับสกล หืม คนเก่งของแม่เหรอ ยุนน้อยคนเก่งของแม่เหรอลูกเหรอ นี่จะลงแล้วเหรอ ลงแล้วเหรอ เด็กหญิงคนเก่งของแม่